ตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมบางอย่างอยู่นะคะทุกคนก็เลยจะใช้เวลาสักสักแป๊บสักแป๊บหนึ่งอ๋อ ปิดอัดเลย อุ้ยกดผิด อุ้ยกดผิดอ้าอุ้ยกดผิดกดผิดแล้วนะ กดผิด ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวแบบนี้ช่วยด้วยกดผิดกดผิดแนะนำตัวแนะนำตัว ฮ่าฮ่า นาริมิ มาใช่ทิปเปอร์ดิฉันค่ะเซรินค่ะ วันนี้มาในเวอร์ชันมินินะคะวันนี้ เซรินจ้าจะมา เล่น Phasmophobia แบบโซโล่ แบบมืออาชีพ อืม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  ตายแน่เลยฉันโอเคป่ะ อืมไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค โอเค โอเคเข้าสู่ช่วงอย่าเพิ่ง donate อย่าเพิ่งลูบหัวใช่เอาล่ะ อ่ะเอ่อเจอผี อ่าป้องกันผีด้วย crucifix อ่าผีเหยียบเกลือผีชื่อว่าจอห์นจอห์นสัน ทำใจอยู่ หน้าประตูอีก อีกอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ นี่ไง กระตุก ทุกคนจะต้องได้ยินเสียงเกมไหม อย่าไปช่วยด้วย คือจริงๆจริงๆแล้วหนูก็ กลัวผี หมายถึงกลัว jump scare โอ๊ยโอ๊ยน่ากลัว มีไม้กางเขนนะมีไม้กางเขน มีไม้กางเขนนะ โอ๊ยไม้กางเขนนะไม้กางเขนนะ ไม่มีก็เป็นด้วยอ่ะ Give us a sign. Give us a sign. Give give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Give give us a sign. No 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 no. Are you here? หนูไม่เอา cruci ไม่เอา quest crucifix นะ ทำอะไรในบ้านอะ ไม่รู้ รู้แต่ว่าจะกลับบ้านแล้ว บาย เลเวลไม่ได้ช่วยอะไรเลย challenge วันนี้น่ากลัวมากเลยคือคือเซรินมาเล่นโซโล่ใช่ไหม แต่ว่ามันแบบว่ามันเป็น medium map medium map คือ map ระดับกลางใช่ไหมคะ ก็มันหมายถึงแบบโรงเรียน ซึ่งซึ่งซึ่ง มันกว้างมาก เสี่ยงที่จะโดนหักคอมากๆเลย
All right.
ผีตัวไหนก็ได้แต่ว่าไม่ต้องมาแห่หนู
Equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
พี่พ่อวาโลนอีกแล้วเหรอ
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
ใช่สิเพราะเราเล่นคน เดียวนี่นา สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสิบ เก้า เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก สิบสิบสาม สิบสองเก้า เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเดิน เดินเหรอ เดินเก่งเหรอ เดินเก่งนะ เดินเก่งนักนะ Where are you? Are you here? Are you here? Yes. Close, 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 close. Give us a sign. Give us a sign. อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมีคนเดินข้างหน้า Give us a sign. Do something. Do something. หนูกลับบ้านนะ เปลี่ยนบ้านแล้ว เสร็จไปสองบ้าน เก่งมาก เฮ้ยอืม เป็นความท้าทายในการมาเล่น Phasmo โซโล่แบบตัวนิดเดียว เหยียบเกลือ
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Smudge stick motion sensor แดเนียลทอมสัน
I've got a report that
กุ้ยกระดูก อ่ะรอตรงนี้นะ Where are you? Are you dead, dead, dead?
Where are you? Are you here? What do you want? Are you here? Okay. มี ghost orb ทุกคนมี ghost orb มีเป็น poltergeist poltergeist อย่างเดียวเหรอ fingerprint มีแล้ว spirit box มีแล้วอ้าวเจดีลืมใส่เจดีลืมใส่ spirit box ได้หลักฐานครบตั้งนานแล้วนี่นะ นี่ แล้วดูสิ ทุกคนดู Objective ก็ครบแล้วเหมือนกัน Objective ก็ครบแล้ว หลักฐานก็ได้ครบแล้วทายผีก็ทำได้แล้ว อ่าใช่ใช่เดี๋ยวอวดเตรียมตัวหน่อยกว่า ใช่ใช่
Wow!
เจดีนเบิร์ บี จี เอ็ม นี่นะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะ นี่นะหนูติดกิ๊บดาวด้วยเห็นไหม แล้วก็มีดาวอยู่ที่คอด้วยนะ มีดาวอยู่เต็มไปหมดเลย ดีใจที่ทุกคนชอบนะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนด้วยนะคะในคืนนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับปีใหม่ ปีใหม่นี้เรามาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันดีกว่านะ จริงๆถามว่าทำไมถึงมีร่างลอลีนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า อยากตอบแทนให้ทุกๆคนนะคะ คือเจดีน่ะไม่ค่อยจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยสามารถมาสวิตได้บ่อยๆน่ะ ก็ก็จะหาโอกาสตามพวกวันพิเศษแล้วก็มาสวิตแบบนี้นะ อยากฟังเสียงน้องหมาเสรีน้องหมาเสรีเหรอ ขอเสียงแมวเหมียวหน่อยครับ แมวเหมียว อืมงั้นปิดโอ่งก่อนนะ My god พอจบไลฟ์ไปแล้วเจรินจะกล้ากลับมาดูไลฟ์ตัวเองไหมเนี่ย หลังจากนี้ทุกคนก็มีความสุขมากๆนะคะ ใครจะไปเที่ยวก็เดินทางปลอดภัยดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบว่าโรคระบาดอะไรเงี้ยก็แบบว่าเป็นห่วงนะ อย่าทำงานหนักมากเกินไปนะคะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วย อืมเวลานอนด้วยนะ อืมอืมนอนกันให้เพียงพอนะ อืมอืมเอาล่ะเจรินจะเปิดโอ่งแล้วก็ร้องตามร้องตามต้นฉบับนะ神様にことは運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せな変わったてくもの、変わらないもの、秋っぽい私が初めて知ったこの永遠を君に誓うよ。ひふえおかししたかきくこんなにもさしすせそぷくりむかつらぷでいこう。立ちついとつふりばなにぬねのりしおはひふえほとばいとみんなでくぐぬくとあけらまファอยากให้เธอได้กินผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพงเพราะเอาแครอทมาฝากอยากให้เธอแข็งแรงแก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทปอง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 ชี้ข้างนางไก่อีกน้อยน้อยจะค่อยๆฟัง แต่ละนิ้วมีประโยชน์คนละอย่างจะแยกให้ฟังระวังอย่าใช้เกินเลย นิ้วโป้งเอาไว้ชมว่าเก่ง นิ้วชี้ช่วยเชงชี้ใช้งานได้เลย ไปช่วย service แล้วกันนะ ก่อนไปนอน อ่า หนูจะพูดตามที่ทุกคนพิมพ์นะคะ ใช้เวลาห้านาทีสุดท้ายให้เป็นประโยชน์นะ รักนะคะ วันนี้จางทั้งหลาย กินข้าวนอนพักด้วยนะคะ ได้สกีรักนะพี่จ๋าพี่ชาย นอนได้แล้วนะอย่ามัวแต่เล่นเกมนะคะ พี่ชายคะน่าขยะแขยงที่สุดเลยค่ะ พี่ชายซื้อขนมให้หน่อยสิ ได้ไหมอ่ะ ได้มาปวดหลังเหรอฮันนี่ทุบให้ นี่แน่พี่ชายแต่งงานกันเถอะนะ เซริน เซริน เซรินน่าอยากนอนกับพี่สาวนะ ไปนอนค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยังมีคนจุดพลุอยู่เนี่ย เขาน่าจะจะจุดทั้งคืนเลยหรือเปล่า อ่า อยากกินโคลา วันนี้ยังไม่ได้กินโค้กวันนี้ยังไม่ได้กินโคลา วันนี้ยังไม่ได้กินโค้กเลยนี่นะ วันนี้ยังไม่ได้กินโค้กเลยอะช็อกโลกมากช่วยด้วย ลืมเปิด บี จี เอ็ม อืม